คนโบราณสมัยก่อนนะครับก็จะมีคำพูดสั่งสอนลูกหลานเนี่ยหลายๆคำพูดใช่ไหมครับหนึ่งในคำพูดนั้นน่ะที่เราเนี่ยมักจะเคยได้ยินนะครับก็คือให้เราเนี่ยเก็บเล็กผสมน้อยอย่าหมิ่นเงินน้อยแล้วก็พยายามเก็บหอมรอมริบเพื่อโตมาเนี่ยเราจะไม่ได้ลำบากใช่ไหมครับแน่นอนครับมันเป็นคำพูดที่ดีและก็ใช้ได้ในช่วงอายุนั้นนะครับในปัจจุบันนี้นะครับคำพูดต่างๆเหล่านี้เริ่มจะใช้ไม่ค่อยได้เลยนะครับการที่เราเนี่ยเก็บเงินเนี่ยเก็บเงินเก็บเงินเงินเอาไว้นะครับในหลายๆครั้งเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเนี่ยยิ่งจนลงนะครับ ก็ต้องยอมรับนะครับว่าสมัยนี้โลกเปลี่ยนไปเร็วมากเลยนะครับคำพูดหรือคำสั่งสอนในอดีตเนี่ยอาจจะเคยใช้ได้นะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยบางคำเนี่ยอาจจะใช้ไม่ได้แล้วนะครับโดยเฉพาะคำว่าเก็บหอมรอมริบนะครับก็คือการที่เราเนี่ยเก็บสะสมเงินแล้วก็ไปฝากธนาคารหรืออาจจะเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะแบบเก็บเป็นเงินแล้วฝังไว้ใต้ถุนใช่ไหมครับเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะมองว่าเอ้ยเงินเรายังมีอยู่นะถ้าเกิดว่าไปอนาคตเนี่ยเราก็จะรวยขึ้นหรือว่าการฝากธนาคารเนี่ยกินดอกเบี้ยเนี่ยยังไงมันก็ดีกว่าที่เราเนี่ยเอาเงินมาทำนู่นทำนี่ทำนั่นเพราะเนี้ยมันเป็นการเก็บหอมรอมริบไงดีกว่าเราเนี่ยเอาไปใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายใช่ไหมครับซึ่งในความเป็นจริงแล้วนะครับมันอาจจะไม่เป็นอย่างนั้น 100% นะครับมูลค่าของเงินเนี่ยจะลดลงเรื่อยๆครับตามอัตราเงินเฟ้อครับอัตราเงินเฟ้อเนี่ยเพื่อนๆหลายคนอาจจะบอกว่าเอ้ยได้ยินมาบ่อยเหมือนกันนะเก่งแต่แบบงงอะมันคืออะไรอ่ะก็เอาง่ายๆนะครับมูลค่าของเงินที่เสื่อมลงทุกๆปีครับซึ่งตัวเลขปกติเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 3% ครับนั่นหมายความว่านะครับในปีนี้เรามีเงิน100บาทมูลค่า100บาทในปีหน้านะครับมูลค่าของเงินเราเนี่ยจะน้อยลง 3% เหลือแค่97บาทครับน้อยไป3บาทครับอธิบายให้เข้าใจง่ายๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าเรานะครับณปัจจุบันเนี้ยกินก๋วยเตี๋ยวชามละประมาณ 50-60 บาทใช่ไหมครับโดยประมาณเฉลี่ยนะครับแต่เมื่อ 20 ปีที่แล้วครับก๋วยเตี๋ยวเนี่ยอาจจะชามละแค่5บาทนะครับเห็นไหมครับมูลค่าของเงินในการซื้อสิ่งของเนี่ยมันต่างกันทั้งที่เป็นก๋วยเตี๋ยวชามเดียวกันและนึกภาพนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยยังทำตามคำสั่งสอนเดิมที่เขาบอกให้เราเนี่ยเก็บเงินสะสมเงินนะครับแล้วเราเนี่ยเก็บเงินเอาไว้ธนาคารคงไม่มีใครแบบเก็บเงินเอาไว้ใต้ถุนหรือว่าแบบใส่โอ่งใส่อะไรแล้วนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะฝากธนาคารซึ่งธนาคารนะครับมันเป็นสิ่งที่ปลอดภัยครับแต่ไม่ค่อยผลิดอกออกผลเท่าไหร่ครับดอกเบี้ยธนาคารโดยปกติก็ประมาณแบบ 0.0 จุดใช่ไหมครับแต่ว่าอัตราเงินเฟ้อเนี่ยอยู่ที่ 3% มันห่างกันแบบโอ้โห 20-30 เท่าครับซึ่งหมายความว่าถ้าเกิดว่าเราฝากเนี่ยไปในอนาคตอีก 20-30 ปีเนี่ยมูลค่าของเงินเนี่ยจะลดลงจากเนี้ยฝากไว้1ล้านบาทในอนาคตอีก 20 ปีเนี่ยอาจจะเหลือมูลค่าที่แท้จริงเนี่ยแค่ประมาณ 600,000 บาทหายไป 400,000 บาทครับอันเนี้ยมันก็จะเป็นประเด็นเลยนะครับว่าในเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะคิดอย่างเงี้ยแล้วเป็นเรื่องจริงแต่ในปัจจุบันเนี่ยไม่เป็นเรื่องจริงแล้วนะครับเพราะว่าพูดตามตรงนะครับเมื่อก่อนนี้นะครับอัตราดอกเบี้ยของธนาคารเนี่ยไม่ใช่แบบนี้ครับเดี๋ยวนี้มันอัตราดอกเบี้ยเงินฝากนะแบบ0 จุดเท่าไหร่ใช่ไหมแต่เมื่อก่อนนะครับมันเคยมีช่วงหนึ่งครับที่อัตราดอกเบี้ยของเงินฝากธนาคารนะครับประมาณ 15% 20% เลยครับช่วงนั้นน่ะแน่นอนครับคำพูดเนี้ยเป็นจริงเลยฝากธนาคารไว้ยังไงเราก็แบบผลิดอกออกผลได้แต่สมัยเนี้ยไม่ได้ครับ วิธีการแก้ไขเลยนะครับ เราเนี่ยอาจจะต้องมีการจัดแบ่งส่วนนะครับ แล้วก็โยกย้ายเงินบางส่วนของธนาคารเนี่ยเอาไปไว้ในที่ที่มีการผลิดอกออกผลนะครับ เพราะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับไม่อยากให้เงินธนาคารเนี่ยเป็นศูนย์ เพราะยังไงเนี่ยความปลอดภัยเนี่ยมันก็เป็นปัจจัยที่สำคัญนะครับ ถ้าเกิดว่าเราย้ายไปหมดเนี่ยแล้วไปเกิดนู่นนี่นั่นขึ้นมาเนี่ยอาจจะผิดพลาดได้นะครับ ก็ไม่แนะนำให้โยก 100%นะครับ แต่การที่ทิ้งไว้ 100%เนี่ยก็ไม่แนะนำเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำให้แบ่งเงินเป็นก้อนๆดีกว่าครับ ก้อนนี้ลงทุน ก้อนนี้สำหรับเก็บไว้ธนาคารไม่ต้องหวังดอกผลอะไรมากหรอก มันแพ้อัตราเงินเฟ้ออยู่แล้ว หรือว่าก้อนนี้เอาไว้ใช้ซื้อความสุข หรือว่าก้อนนี้เอาไว้ใช้สำหรับสาธารณูปโภคต่างๆของเรานะครับ แบ่งเป็นก้อนๆอย่างเงี้ยให้เป็นสัดส่วนเนี่ยน่าจะดีกว่านะครับ ไม่แนะนำให้เก็บ 100% และก็ไม่แนะนำให้ไปลงทุน 100% เหมือนกันนะครับ ครับแล้วนอกจากคลิปนี้แล้วนะครับทางผมเนี่ยได้มีการรีวิวเกี่ยวกับเรื่องเทคนิคการเงิน แล้วก็สินเชื่อเอาไว้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจสามารถกดคลิกเข้าไปดูต่อได้เลยนะครับโดยคลิปวิดีโอเนี่ยจะปรากฏอยู่ที่หน้าจอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถกดคลิกเข้าไปดูต่อได้เลยนะครับ ยังไงขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่รับชมคลิปนี้ สวัสดีครับ